ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่า ในตลาดสบู่ที่แข่งกันดุเดือดจะเอาอะไรไปสู้กับเจ้าตลาดที่อยู่มานานแสนนาน วันนี้นากจะพาไปแกะกลยุทธ์ของสบู่ราเบนแบรนด์สบู่น้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ได้เข้าไปขายในห้างสรรพสินค้า และโมเดิร์นเทรดชั้นนำทั่วประเทศ มีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่มาดูกันเลย ลองนึกภาพตลาดสบู่ในบ้านเราสิผู้เล่นเก่าแก่แบรนด์ใหญ่ๆที่อยู่มานานนม มีงบการตลาดมหาศาล ผู้บริโภคเลือกซื้อตามความคุ้นเคย และราคาเป็นหลัก มันคือ Red Ocean ของจริงเลยนะ และแบรนด์น้องใหม่อย่างสบู่ราเบนจะมีที่ยืนตรงไหนกัน กลยุทธ์การตลาดที่ว่าคือ การสร้างความแตกต่างที่สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ราเบนรู้ดีว่าในตลาดที่สินค้าคล้ายๆกันเต็มไปหมด ถ้าอยากให้ลูกค้าสังเกตเห็นต้องทำให้ตัวเองเด่นขึ้นมา พวกเขาออกแบบ packaging ที่ไม่เหมือนใคร มีสีสันสดใส เข้าใจง่าย แต่คงเอกลักษณ์ เมื่อวางรวมกันครบทุกสูตรบน shelf แล้ว ดูโดดเด่นสะดุดตาท่ามกลางสบู่ทั่วไป แถมยังมีการใส่ใจในรูปทรงของก้อนสบู่ เช่น สบู่ก้อนเหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่ แตกต่างจากเจ้าอื่น สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ผู้บริโภคที่เดินผ่านไปผ่านมาต้องหยุดมอง ต้องหยิบขึ้นมาดู นี่คือพลังของการสร้างแบรนด์ผ่าน Visual Identity ที่แข็งแกร่ง พอสะดุดตาแล้ว สิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อซ้ำก็คือ คุณภาพคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ สบู่ราเบนมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสบู่ที่อ่อนโยนต่อผิว จากสารสกัดธรรมชาติ อย่างส้ม นมข้าว มะขาม ขมิ้น หรือขิง ลงไปในทุกสูตร แถมยังมาแบบก้อนใหญ่ อย่างก้อนกลม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ราคา สี่สิบ บาท หรือก้อนเหลี่ยม หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ราคา สามสิบ บาทเท่านั้น ราเบนไม่ใช่แค่แบรนด์ที่เน้นยอดขาย แต่ใส่ใจและขับเคลื่อนด้วยสินค้าคุณภาพแท้จริง นี่คือการสร้างความเชื่อมั่นและ loyalty ให้กับแบรนด์ในระยะยาว ซึ่งสำคัญมากในตลาดที่มีการแข่งขันสูง และความสำเร็จที่สำคัญอีกอย่างที่ทำให้ราเบนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คือการกระจายสินค้าและช่องทางจัดจำหน่ายที่เข้าถึงได้ทุกที่ การที่แบรนด์น้องใหม่อย่างราเบนจะสามารถเจาะตลาดและเข้าไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำโมเดิร์นเทรดและอีคอมเมิร์ซจนเข้าถึงลูกค้าได้ง่าย และหลากหลายช่องทางแบบนี้ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในวงกว้าง สร้างการรับรู้และกระตุ้นยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นไหมทุกคน เรื่องราวของสบู่ราเบนสอนให้เรารู้ว่าการเป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดที่แข่งขันสูง ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือโอกาส ด้วยกลยุทธ์ที่คิดมาอย่างดี รวมทั้งการใส่ใจผู้บริโภค สบู่ราเบนจึงไม่เพียงอยู่รอด แต่ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมียอดขายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆละ วันนี้น่าขอตัวไปอาบน้ำให้สดชื่นกับสบู่ราเบนก่อน เพราะสบู่ราเบนสร้างสุข สดชื่น ครบจบทุกการอาบน้ำแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ บ๊ายบาย